การที่เราทำชุดโซลินอยด์จากท่อ PVC เพื่อนำมารับแรงดันจากปั๊มน้ำในระบบน้ำนะคะ เราจะต้องมั่นใจนะคะว่าข้อต่อจุดเชื่อมต่อต่างๆของเราเนี่ยได้มีการทากาวแล้วก็กดอย่างดีนะคะ เทคนิคในการที่จะทำให้ท่อและข้อต่อต่างๆของเราแน่นหนานั้น เราจะใช้ปากกาในการช่วยกดให้ถึงระยะตามที่เราต้องการค่ะ ด้วยท่อ PVC ถ้าเราตัดสั้นๆแบบนี้นะคะ ถ้าทากาวเฉยๆแล้วมากดลงไปเนี่ยสักพักหนึ่งนะคะ เขาจะค่อยๆเลื่อนออก มันจะไม่ได้จุดตามที่เราต้องการ เมื่อไม่ได้จุดตามที่เราต้องการ แบบที่เรา mark ไว้มันจะไม่เท่ากันนะคะ สังเกตไหมคะชุดโซลินอยด์ของเราถ้าต่อหลายๆโซนเนี่ยจะเท่ากันทุกโซน และการประกอบจุดข้อต่อแต่ละจุดนะคะ ก็จะมีความเท่ากัน ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพการรับแรงดัน ความคงทนในการใช้งานและความสวยงามค่ะ ถ้าใครจะประกอบชุดท่อแบบนี้นะคะ หรือนำไปใช้งานประเภทอื่นๆ ก็ลองหาเครื่องมือตัวนี้มาใช้ดูค่ะทำงานได้มีคุณภาพและรวดเร็วมากๆ แต่ถ้าใครไม่อยากทำนะคะ แจ้งเราได้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้ค่ะ